สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่วัดโคกอู่ทอง ที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะเป็นที่จำพรรษาของหลวงพ่อโสฬสยโสธโร เกจิอาจารย์ชื่อดังสายเครื่องรางของขลัง เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย แม้กระทั่งท่านมรณภาพไป สรีระสังขารของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยนะคะ ทางวัดก็ได้เก็บสรีระสังขารของท่านไว้ที่ในมณฑปนะคะ อยู่ในโลงแก้วค่ะทุกคน เมื่อเข้าไปภายในบริเวณวัดแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างค่ะ เราไม่นึกว่าจะเป็นวัดนะคะ เหมือนเข้าไปในคฤหาสน์หรูหราของชาวตะวันตกนะคะ ซึ่งคฤหาสน์ที่เรามองเห็นนั้นก็คือ มหามณฑปที่เก็บรักษาร่างของหลวงพ่อโสฬสยโสธโรนั่นเองค่ะ มหามณฑปแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นอย่างอลังการงดงามในสไตล์ของตะวันตก ประดับโดมตรงกลาง ซึ่งแตกต่างจากขนบการสร้างแบบวัดอื่นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในมหามณฑปแห่งนี้ ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ไปสักการะบูชาด้วยค่ะ ความงดงามของมหามณฑปแห่งนี้นะคะ มองมองไปก็คล้ายๆกับความงามของโบสถ์ในศาสนาคริสต์เลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ทางวัดก็ยังมีโครงการที่จะก่อสร้างองค์หลวงปู่ขนาดใหญ่หน้าตัก สิบสอง เมตรด้วยค่ะ ในวันที่พวกเราเดินทางไปถึงวัดโคกอู่ทองแห่งนี้นะคะ ขณะที่พวกเรากำลังทำการบันทึกภาพภายนอกของบริเวณวัดอยู่นะคะ ฝนก็ได้เริ่มลงเม็ดมานะคะทุกคน พวกเราก็รีบวิ่งหลบฝนเนาะเข้าไปหลบอยู่ในมหามณฑปค่ะทุกคนเนาะ ซึ่งบริเวณรอบนอกของมหามณฑปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนกับสวนนะคะของชาวตะวันตกเลยนะคะ ตกแต่งได้งดงามมากๆเลยค่ะทุกคน หากท่านใด เอ่อต้องการที่จะไปชมความงดงาม แล้วก็ไปชมมหามณฑปแห่งนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางไปได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ